สวัสดีครับผม สวัสดีเด้อ
สวัสดีค่ะ
คนนกนี่พี่
สวัสดีครับผมก็ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องวัดไฟชาแนลอีกนะครับผม คลิปนี้พา พาสาวๆมาดู ค้างคาวออกจากถ้ำนะครับผม
ข้าวข้าว
<laughs> ตอนนี้กำลังรอเวลาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ห้าห้าครึ่งเลยนะ
เอาหัวไก่มานี่
เอาไปทำไม
โยเดะเดะ
ตอนนี้ห้าครึ่งแล้ว ก็ได้เก็บขี้ค้างคาวอีกนะครับ ได้สองกระสอบนะผมขี้ค้างคาว แล้วก็รอเวลานะครับ ปิดไว้ ปิดไว้ยังไม่หมดที่ปิดไว้
ไปกับมันไหม
รอมามาดูค้างคาว ออกจากถ้ำ จะเรียกกลับบ้านทำไม
มันตอนไหน
เอา ก็รอเวลาก่อนนะครับ กำลังดูเวลาอยู่นะครับผม ห้าครึ่งแล้ว รอดูว่าจะออกตอนไหนนะครับ
ต้องลุ่งมันมากโต มันมันมันเดินผ่านมา
ดูรอดูรอดู
มันมืดนี่
ยังห้าครึ่งอยู่
มืดนะ มันมืดนี่
ดูนะครับ ลำต้นใหญ่มากเลยนะครับผม เป็นโพรงค้างคาวอยู่ได้นะครับก็เลยเป็นถ้ำเลยครับ เป็นแบบถ้ำถ้ำไม้นะครับ
เราไม่ขึ้นนี่พี่อ่ะเว้ย ไม่ก้าวถูกไหน ควัน
วัด
หมดนี่นะ ไหนวะ ไหนอ่ะไปไหนไปไหน ดูมันบินวนอยู่ข้างบนดู เออ นู่นนะครับค้างคาวบินอยู่นะครับ ค้างคาวบินอยู่ด้านบนนู้นนะครับผม กำลังจะออกจากรังแล้วนะครับ ได้เวลาออกจากรังแล้ว แต่ไม่รู้ว่า เขาจะออกตอนไหนนะครับ
มันขึ้นไปทุ่งไงล่ะ
อืม
ฮะ
ขึ้นอยู่ข้างล่างหน่อย
เดี๋ยวอยู่เกตำเร็วนี่
ๆบินลงมาล่างหน่อยๆแล้ว แต่ ล่างหน่อยๆก็ไม่กี่ตัว นะครับยังเกาะอยู่เลยนะครับผม ที่บินก็บินอยู่นะครับที่เกาะก็เกาะอยู่
ไม่ไม่ไม่ยุ่งนี่
ไม่ได้พ้น ไม่นั่น โอ้ เป็นไม้
เอามาหมดแล้ววันเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นนะครับ มันออกไม่เป็นฝูงนะ
อืม มันยังไม่มืดหรอก
บินเข้าบินออกนะครับ ไปกันเข้ากันไหนไป เลยดิ ถ้าติดมาข้างใน โอ้โห เต็มเลยนะครับ ฮะ
ว่าก็ว่าแค่เวลากินกันวันนี้จัดเดียว
ไม่รู้เห็นตัวหรือเปล่านะครับนี่นะครับ บินเต็มเลยนะครับผม นี่ครับค้างคาวอยู่ในถ้ำนะครับผม นี่ครับ เออออกข้างกันเลย สว่างเลย สว่างเลยฮ่ามองเห็นเลยนะครับ นี่ครับ พอส่องไฟบินกลับคืนอีก นะครับ
ไป กบ้าน ไป
ตายมันก็เจ็บเท่าไหร่
อันนี้ ถ้าผมมืดถึงนี่จองนี่เลยบินเดียวจัง เห็นไหมเหล็กเดียว
บินขึ้นเลย ครับผม ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าต้อง
เด็ก
แบกกระสอบกลับนะครับ รอมืดไม่ได้นะครับผม
เดี๋ยวมอง
ก็ได้ดูนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ แต่ถ่าย ติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ค่อย รอคลิปหน้าอีก
เอานี่มา
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาถ่ายใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วก็
มีน้ำมั้ย มัน
ต้องแบกกระสอบกลับด้วยนะครับ นิดๆหน่อยๆ
เอาวันแม่เราชอบเองนะ
แต่ก็ภูมิใจอยู่นะครับ
อันนี้โบนักนี่
ได้เคียงข้าวไปทำปุ๋ย
ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ฝากช่องด้วยนะครับผม
กดไลค์กด
วัดไฟชาแนลนะครับผม
กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
อัน วัดอันยังกับ อากา อันยัง
นู่นไงบินอยู่